วันนี้เราจะไปดูที่นอนของเรานะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อต่อและน้องบอลลูนเลยนะครับที่เราจะนอนในรถบ้านวันนี้เป็นครั้งแรกครับ
นี่ไง
โอ้มันเปิดได้ด้วยเหรอ
มันแค่ทำแบบนี้อ่ะ
ตื่นแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เป็นไง <laughs> เอามา ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ Defender เป็นของ Land Rover ครับ ครั้งนี้พวกเราจะพากันไปเที่ยวแบบ Glamping Defender Glamping Experience ครับ
ไปกันเลยค่ะ
บอลลูนพร้อมไหม
ชอบ
พร้อม high five กับมาม่าสิ
เฮ้ยเย่
เย้
go go go
ไปครับ พวกเราจะไปกันแล้วนะ
go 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 go
go
นะเราดู
ตรงนี้นะครับเป็นแคมป์เรียกว่าแคมป์2นะเป็นแคมป์แบบรถบ้านครับผมเป็นการเข้าพักในพื้นที่100กว่าไร่นะครับ เราออกเดินทางกันด้วย Land Rover Defender ครับ
ป๊าป๊าวันนี้เราลองพาบอลลูนมาเปลี่ยนบรรยากาศเนอะนอนรถบ้านกันซึ่งบอลลูนก็ยังไม่เคยนอนรถบ้านเลยนี่เป็นครั้งแรกของบอลลูน
ไม่ใช่แค่บอลลูนครับผมก็ไม่เคยนอนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะว่าที่ที่เราพักเนี่ยมีอะไร อำนวยความสะดวกบ้างเพราะว่าเด็กๆพักได้ผู้ใหญ่พักได้
นี่เรามาถึงแล้ว
ลองดูค่ะ
มา
รูปหล่อใส่รองเท้า
พร้อมไหมครับลูกฮึด
อาปี
ป่ะ
พาพี่เขาไปดูซิว่าวันนี้ข้างในมีอะไรบ้าง
บรรยากาศนะทุกคนดูฝั่งทางขวานี่นะครับมันคือภูเขาเราอยู่ท่ามกลาง
ธรรมชาติ
ภูเขาอะล้อมรอบโหมันคือ ที่สุดจริงฮะ ทุกคนครับ วันนี้เราจะไปดูที่นอนของเรานะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อต่อและน้องบอลลูนเลยนะครับที่เราจะนอนในรถบ้านข้างในมีอะไรบ้างตามมาฮะ อ้าวบอลลูนว่าไงลูกพร้อมไหม เปิดประตูเร็วเปิดประตูให้ป๊าป๊าหน่อยครับ เปิดยังไงนะ อึ๊บ แล้วเอาไปเลย พาเข้าไปเลยข้างในมันเป็นยังไงนะ
มันเย็น
มันเย็น
มันเย็นข้างในมันเย็น
ตรงนี้มีอะไร
อันนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับหรือว่าเป็นมุมเล็กๆนั่งเล่น
เปลี่ยนเป็นที่นอน
วิวก็จะสวยมากนี่ฮะข้างนอกวิวเราเป็นแบบนี้เลย
ตรงนี้มีอุ่นอาหารเล็กๆได้
อะไรไหม
เรามีไมโครเวฟด้วยนะฮะว้าว
และที่ชอบที่
แล้วก็ชอบที่สุดคือ
สุดคือตู้เย็นขนาดใหญ่
ว้าว นี่ตู้เสื้อผ้า
มีตู้เสื้อผ้า มีเสื้อผ้าของเรา มีผ้าเช็ดตัวพร้อม
มีตู้เสื้อผ้านะครับอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
ดูห้องนี้ห้องอะไร
ฟ้าบ
ห้องแต่งตัว
มี shower ด้วย
นี่อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
จาก
ก็จะมี
rain shower อ๋อไม่ใช่
ฝักบัว ครับ บอลลูนจะพาไปไหน
ห้องนอนนี้ไง
อ๋อบอลลูนจะพาไปห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องนอนมันเป็นยังไงบ้างอะครับผ้าห่มมีกี่อัน
หนึ่งอัน
มีหนึ่งอันหมอนมีกี่อัน
หนึ่งอัน
ฮะ
เยอะ
หมอนมีเยอะอัน
อัน แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนั้น
อ๋อตรงนี้ไฟอ้าวไฟมันดับแล้วนี่ไฟพังหรือเปล่านะ
นี่พังปิดไว้
อ๋อ
นี่ไง
โอ้มันเปิดได้ด้วยเหรอ
มันก็ทำแบบนี้อ่ะ
เปิดแล้วปิดได้ ป่ะเราไปดูอันต่อไปกันเถอะ ตึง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  ไหนไปดูซิอันนี้เป็น แคมป์ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสถานที่นั่งเล่นน่ะสำหรับปาร์ตี้ได้นะฮะแล้วก็มีโต๊ะจะนั่งทานตรงนี้ได้นั่งทานตรงนี้ได้นั่งทานตรงนี้ก็ได้แล้วก็มีก่อกองไฟตอนกลางคืนด้วยนะครับวิวก็จะเป็น360องศาคือมันสวยมากทุกคน อันนี้คืออะไรอะลูก
ที่ทำกาแฟไง
อ๋ออันนี้คือที่ทำกาแฟเหรอ
ต้องใส่สีดำเยอะลงไปก่อน
ไหนใส่ยังไงอะบอลลูนทำเป็นไหมอะ
มันต้องหยิบก็ใส่ไปแล้วก็ปิดอันนี้แล้วก็กดแก้วใหญ่
อ๋อ อ๋อ
รุนชอบแก้วใหญ่อันนี้
ตรงนี้ได้อันนี้คือ
กระดิ่ง
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เขย่า
เขย่าเพื่อ
ให้คนมาซ่อมแอร์ให้คนมาซ่อมแอร์
ที่นี่ก็มีกระดิ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราสั่นตึ้ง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  butler นะฮะจะเข้ามาดูแลเรา วันนี้บอลลูนจะมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะฮะแกะหลายสายพันธุ์มากเลยนี่ป๊าป๊าจับแบบนี้ได้ด้วยนะบอลลูนมาดูนี่
ไม่ทันที่จะอยากเล่นกับบอลลูนอ่ะ
ใช่ขนก็สวยมากเลยอ่ะลูก ว้าว
สวย ตรงนี้สวย วิวนี้สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่กิจกรรมเล่นกับสุนัขต้อนแกะประจำ The Scenery Vintage Farm ของเราค่ะ ขอแนะนำค่ะ นี่คือคุณครูฝึกไวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะดูนะครับ
นะคะครูฝึกไวเนี่ยก็เป็นครูฝึกสุนัขต้อนแกะประจำ The Scenery Vintage Farm ของเรา
เป็นการฝึกสุนัขนะครับ
มาแล
โอ้
ว โอ้โห มากันเป็นฝูงเลยจ้า มีทั้งโอ้ยนี่สาย
โหเขาวิ่งเร็วมากเลยบอลลูนว้าวมาต้อนรับพวกเราด้วยนะครับตอนนี้ไม่ฟังครูฝึกแล้วนะครับ
innocent ก็มานะคะ
จ้ะ
เขานั่งแล้วเนาะ
สาย innocent นะคะเอาค่ะ
ไปแล้ว
อย่างที่บอกไปนะคะสุนัขสายพันธุ์นี้เวลาเขาต้อนเนี่ยเขาจะไม่ใช้เสียงเห่าเสียงดังเหมือนท่าวิ่งนะคะเหมือนเสือชีต้าเลยนะวิ่งเร็วมากๆมาทั้งหมด5ตัวด้วยกันมาทั้งหมด3ประเทศนะคะโอ้โหตัวสีดำๆที่แบบโอ้โหถ้าชนเป็นรถแม่เลยค่ะตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้บอลลูนดูสิ บอลลูนตั้งใจฟังมากนะครับ
ทำการวิ่งวนค่ะ
ว้าว
ไปใกล้กันเลยนะคะ
โอเค โอเคหายแล้วเมื่อกี้แมลงเกาะตา ดูเขาเดินได้เขาเดินได้
นี่ไง เขาน่ารักไหม พี่ลูกด็อกเขาสีอะไรอะลูก
ตรงนี้สีดำ
ไหนตรงไหนสีดำ
ตรงนี้
พี่เขาจะเอาแกะไปส่งแล้วนะลูก
แกะมันเหนื่อยแล้ว
ใช่ บอลลูนครับบอลลูนนอนอันไหนอะลูกนอนอันนี้หรือนอนอันนี้
นอน
อันไหนอะครับ
อันนี้ไง
อ๋อเหรอ
อันที่ว่าปิดขวดไว้อะ
ใช่ ใช่ อ่ะบอลลูนไปดูซิอาหารเย็นวันนี้เรามีอะไรกินบ้างอ่ะบอลลูนลองดูซิมีอะไรบ้างอะลูก
ตืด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 
อันนี้จานชานช้อนส้อมของใคร
ของบอลลูน
ของบอลลูนเป็นรูปอะไร
ของพี่หมี
พี่หมีสี
เหลือง
อันนี้เรามีสปาเกตตี้นะครับนี่ อันนี้เป็น ผลไม้ มีซอสเซจครับมีขาหมูเยอรมันครับ
มีซี่โครง
แล้วก็มีซี่โครงโอ้โหมันใหญ่มากทุกคน
เทียบไซส์
โอ้โหมีหมอกด้วยนะฮะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่ในกล้องมองไม่เห็น อะไรอันนี้เป็นบรรยากาศ ในแคมป์เรานะฮะเดี๋ยวพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ จะขึ้นตรงนี้ ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วลูกตอนนี้เวลา 5:54 น.นะครับเช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะที่ห้วยคอกหมู ตื่นเร็ว มาแล้วครับนี่ห้องน้ำ โอ้โอ้โอ้ เป็นไง <laughs> เอามาตกที่นอนไม่เป็นไรลูกเอ้าชี้เลย
ที่นอนดัง
เขาทำเองทำเองเลยลูก
อันนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถแล้วนะครับอันนี้เป็นรถ Defender 110 110 เช้านี้ภารกิจของเราคือไปห้วยคอกหมู
ครับผมพิชิตนะฮะฐานปฏิบัติการห้วยคอกหมูครับผม
เป็นฐานบริการของตชด.
ตชดครับ
โอเคไปครับ ทุกคนครับคือการที่เรามาเที่ยวแคมปิ้งแบบนี้สิ่งที่เราได้รับคือเราได้สัมผัสของจริงครับเราไม่ได้ขับแบบ test drive แบบในโชว์รูมหรือว่าแบบรอบๆกรุงเทพเนี่ยครับดูถนนมันขรุขระจริงปีนเขาจริงมันได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับกับ โอ้โห ล่องลึกเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้รถเราปรับโหมดมาที่ยกรถให้สูงขึ้น มันจะมีถุงลมทั้งหมด4ด้านตรงนี้นะฮะ พอมันมี4อันตรงนี้เสร็จปุ๊บรถมันยกขึ้นได้ยกลงได้เวลาเราขับเข้ามาในป่าอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะแบบคำนวณให้เองยกขึ้นยกลงเองส่วนเวลาที่เราแบบไปขับข้างนอกไปขับเส้นทางเรียบเงี้ยโดยที่เราใช้ความเร็วเกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้มันก็จะ ยุบตัวเพื่อความปลอดภัยคือ มันเป็นรถที่ฉลาดมากนะทุกคน นี่ทุกคนดูมันเป็นร่องน้ำแต่ว่าโอ้มันนิ่มมาก มันนิ่มมากยอมรับเลย เวลาจะเหยียบขึ้นอย่างเงี้ยมันก็มี limit ของมันแล้วก็เวลาที่เราจะลงมันก็แบบชะลอความเร็วลงเองอะถ้าเราอยากจะลงเขาเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ใช้ นิ้วโป้งข้างขวา กดเพิ่มรถตรงนี้ได้ถ้าดันขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยครับมันจะลงเร็วขึ้นแต่ถ้าเราดันกลับมาหาตัวเราอะครับมันก็จะค่อยๆลงระบบมันคำนวณเองให้หมดขับง่ายแล้วก็กำลังมันเหลือๆเราเชื่อนะครับว่า ในประเทศไทยเนี้ย มันน้อย มากๆที่จะมีโชว์รูมให้เราเอารถป้ายแดงอะครับออกมา test กันจริงๆออกมาขับขึ้นเขากันจริงๆมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ บอลลูนเงียบๆแบบนี้หลับหรือเปล่าเนี่ย หลับปะ
ว่าตาว่าตาว่าตาตา
<laughs> เราก็คิดว่าจะหลับ ตอนนี้แล้วก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ นี่ครับ ว้าว เรามาดูข้างหน้าสิข้างหน้าเป็นยังไงลูก
มีบานาน่าด้วยไปดูเลย
ดูครับ ลมเย็นมาก
กาแฟอร่อยไหมคะ
แจ่ม เป็นกาแฟจากโคลัมเบียครับ เช้านี้ทุกคนดู อันนี้เป็นบราซิล โคลัมเบียก็คือสีม่วงตอนนี้เรากินโคลัมเบียอยู่หลังจากที่เรามีกาแฟแล้วนะ
มันกัด
เรามีรถคู่ใจแล้ว แล้วเราก็มีวิวสวยๆตรงด้านหน้าโอ้โหโคตร perfect อะลงตัวมากบอกเลย สำหรับการทดสอบรถในครั้งนี้เรารู้สึกว่า มันไม่เหนื่อยครับ มันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะที่แตกต่างกับสมัยก่อนอะที่ผมเคยใช้อยู่อะครับ แล้วมาลองใช้คันนี้ทุกอย่างมันคำนวณให้อัตโนมัติหมดแล้วเขาช่วยดูเรื่องของกำลังส่งเขาช่วยดูถึงความนิ่มยกขึ้นยกลงยกสูงยกต่ำยกเตี้ยได้เวลาที่เราขับไปอย่างเงี้ยมันบอกเราด้วยว่าเราควรใช้ความเร็วที่เท่าไหร่ถือว่ามันไม่เหนื่อยแล้วมันขับง่ายมีความสุขกับการ ได้เอาเข้ามาใช้งานจริงๆอะ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวห้วยคอกหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านหลังของพวกเราสิฮะอันนี้คือหมอก นี่ ตอนแรกก็คิดว่าพี่ตชด.น่าจะทำกับข้าวอยู่แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ
พร้อมไหมครับลูก
พร้อม
บอลลูนมาดูอันนี้ สุดเขตแดนสยามประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะลูก ข้ามไปตรงนั้นน่ะเป็นประเทศพม่าแล้วนะ เราไปดูใกล้ๆไหม มันเหมือนมีน้ำตรงนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้ม
อย่าอุ้มแรง
อ่ะอุ้มเบาๆบอลลูนชอบไหมครับ
ชอบ
บอลลูนอยากมาอีกไหมครับ
อยากมาอีก
อยากนอนนี่ไหมครับ
อยากนอนที่เต็นท์
อ๋อโอเคโอเคลูก
วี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 
การที่เราพาลูกออกมาเที่ยวนะฮะ
วี
มันเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เขาจริงๆให้เขาได้ลองเล่นเรียนรู้นะครับ
โด
เนี่ยยังอ้อนให้ผมอุ้มอยู่เลย ถ้าสมมติว่าเขาโตไปแล้วอะครับ
ดาโดดา
เขาก็คง
โด
ไม่อยากให้ผมอุ้มแล้วล่ะ งั้นก็มีเวลาอย่าลืมพาลูกออกไปเปิดประสบการณ์กันนะครับ Defender Glamping Experience มันเป็นประสบการณ์นะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเราได้มานอนรถบ้านแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับของพ่อต่อน้องบอลลูนของแม่เป้ด้วยนะครับยังไม่มีใครเคยนอนรถบ้านเลยแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็หากอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับไปครับบายครับ